แล้ววันนี้มีคำถามมาใน inbox ถามว่าหนูเป็นโรคนี้โรคนี้โรคนี้แล้วตอนนี้หนูเหนื่อยมากหนูอยากหันมากินสมุนไพรของครูแต่มันกินร่วมกันได้ไหมคะขอตอบตรงนี้เลยสมุนไพรของครูค่ะกินไปเพื่อบำรุงร่างกายเอาแบบนี้พูดองค์รวมนะเพราะว่ามันพูดเยอะไม่ได้พูดย่อยไม่ได้ทุกคน เอาเป็นว่าคุณเป็นอะไรที่คุณอยากลองดูทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วไปกินร่วมกันได้เลยหรือ เอ้ยหมอไม่ได้เคยสั่งงดยาคุณอยากลองตัวนี้ไปด้วยแล้วมาดูกันค่ะว่าวันหนึ่งหมอจะสั่งงดยาคุณไหม ใครนะเพิ่งออกมาโพสต์เนี่ยล่าสุดเนี่ย หมอสั่งงดยาอย่างน่ามหัศจรรย์มากกินยาเคมีมา10 ปีไม่เคยถูกหมอมีแต่แบบ เฮ้ยเปลี่ยนยาเปลี่ยนยาเปลี่ยนยาแบบนี้ค่ะแต่ที่สุดตอนนี้หมอสั่งลดยาครึ่งหนึ่งทุกคนคิดดูนะ จากที่หมอต้องเอาเปลี่ยนยาตัวนี้ก็ไม่ดีเปลี่ยนยาตัวนี้ต้องเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ไปเจอหมอทีนี้ตั้งแต่เจอเราก็บอกว่ากินคู่ไปเลยนะคะกินคู่ไปเลยเพราะมันทำงานคนละอย่างกันยาหมอไปรักษาเฉพาะจุดของเราก็บำรุงอะค่ะดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองก็ดูแลอะค่ะประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าไปหาหมอหมอลดยาครึ่งหนึ่งค่ะนะคะไม่รู้ใครช่วยเขียนมาหน่อยนะคะครูก็ความจำไม่ค่อยได้เพราะว่าเคสเยอะทุกคนหมายถึงว่าทั้งส่งมาให้ครูส่วนตัวทั้งหน้าฟีดทั้งไปส่งในกลุ่ม inbox ในกลุ่มไลน์เยอะมาก เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า เราคิดมาแล้วเราวิเคราะห์มาแล้ว